ครับหมักไว้ประมาณ3-4 วัน
3-4 วัน
ครับผมหลังจากนั้นก็ใช้การเตรียมขึ้นมา เตรียมก็จะเอาโอ่ง ก็จะได้มาเป็นแบบนี้
แล้วนี่บ่อ นี่ลึกประมาณกี่เมตรนะครับ สังฆทาน สังฆทาน ดินนี่ไม่ผ่านการอะไรเลยใช่ไหมครับพี่ ครับผม นอกจากการขุดแล้วมาตักใส่ใช่ไหมครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำที่2กันเลยนะครับ ครับผมนี่ขั้นตอนที่อะไรแล้วครับพี่
อันนี้คือขั้นตอนการลงขานะครับ
การลงขา
ครับผมส่วนเป็นส่วนแรกของการปั้นโอ่งครับ
อ๋อส่วนแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม เป็นฐาน
เป็นฐาน
ก็ส่วนขาครับ
ครับผมนี่ขั้นตอนอะไรแล้วครับพี่
ขั้นตอนที่2ครับคือ ขั้นตอนการต่อจอ
การต่อจอนะครับ
ครับผมก็จะเป็นส่วนที่2ของการปั้นโอ่งครับผม
นะครับ ด้านนี้ใช่ไหมครับเดิมทีนี่
ครับช่วงนี้ช่วงขาครับประมาณนี้เป็นช่วงจอครับช่วงจอครับผม
อันนี้ขาโอ่ง ครับผม
แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการต่อปากโอ่งขั้นตอนการต่อตุ้น
การต่อตุ้นนะครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยว
อันนี้คือขั้นตอนการต่อปากโอ่งใช่ไหมครับ
ครับ การต่อตุ้นนะครับ
ครับผม
ที่เราต่อปากโอ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำมาตี เพื่อให้มันสวดทรงให้มันได้ทรงของมันอีกทีนะครับก็คือโดยใช้อุปกรณ์2สิ่งนี้ครับคือ นี่คือไม้ตีโอ่งนะครับ
ไม้ตีโอ่ง
ส่วนตัวนี้คือขุยลูกครับ
นะครับ
คุยลูกครับ
คุยลุก
ครับผม เพื่อตีนี่คือการเก็บข้อต่อให้มันสนิทอีกทีนึงแล้วก็ทรงให้มันเข้ารูปอีกทีนึงครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
หลังจากนั้นก็นำมาติดลาย
ติดลาย
ครับผมก็คือ
เราไปดูการติดลายครับผม
ขั้นตอนการติดลายจะมากกว่าของโอ่งครับ มังกรของเราก็จะมีเป็นมังกรพิมพ์กับมังกรวาดนะครับ
มังกรพิมพ์กับมังกรว่าง
ครับผมแต่นี่จะเป็นลายพิเศษครับเป็นลายปลากับลายบัว
อ๋อ
ครับผม
ที่ว่าพี่ว่าพิเศษนี่คือยังไงครับ
คือมันจะเป็นมีมิติของมันออกมาครับจะมีการ มีนูนมีครับ
อ๋อ
มันจะมีสีสันมากกว่าของตัวโอ่งครับ
อ๋อครับ ไป พอเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะนำไปไหนต่อครับ
ไปเคลือบต่อครับไปเคลือบต่อครับเดี๋ยวจะพาน้องไปดูข้างด้านนู้นครับ
ไปเคลือบต่อ ครับผมไปเลยครับ
ถ่ายตรงนี้ นี่จะ น้ำเคลือบก็จะมีส่วนผสมของขี้เลนนะครับ ขี้เลนแล้วก็ ขี้เถ้า แล้วก็สีฝุ่นแล้วก็เคมีบางตัวครับ
อื
ครับผม
ม นี่เคลือบ พอเคลือบเสร็จนี่
ตัวนี้จะเป็นตัว ครับผมเครื่องจะเป็นเครื่อง
พอหลังจากเคลือบแล้วครับพอหลังจากเคลือบนี้เราจะนำตรงนี้ไปตรงไหนต่อครับ
อ๋อครับก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือนำมาพักตรงนี้ครับให้แห้งสนิทก่อน
อ๋อ
ให้แห้งสนิทก่อนแล้วก็ถึงจะนำไปเผาเข้าเตาเผาอีกทีครับ
เข้าเตาเผา
ครับผม นะครับผมโดยใช้ ขาครับเป็นตัวรองหัวจักครับเป็นรอง ที่ว่าเราจะเอาโอ่งเนี่ยนำโอ่งขึ้นไปวางไว้ข้างบนขาอีกทีหนึ่ง
วางไว้บน
เพื่อให้ไฟเนี่ยผ่านถึง
อ๋อ
ในชิ้นส่วนชิ้นงานของเรานะครับ
แล้ว การเผานะครับการเผาโอ่งนี้ใช้อุณหภูมิประมาณกี่องศาครับ
1,200 องศาครับ
1,200 องศาครับ
ครับผม วัตถุดิบเชื้อเพลิงก็คือของผมจะใช้เป็น ไม้ฟืนไม้ตะเกียบครับผม
ไม้ฟืนไม้ตะเกียงนะ
ครับผม
เดี๋ยว
น้องเดี๋ยว เดี๋ยวน้องถ่ายตรงนี้นิดนึง นี่คือเตาเผานะครับ
นี่คือใช้ดินโบกหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมนี่ตรงนี้จะเป็นดินทรายบัวบกครับ
ดินทราย แล้วเผานี้ใช้เวลาเผากี่วันครับ2 วันครับ ใช้เวลาเผา2 วัน
ครับผมหลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณเกือบชั่วโมง นี่คือขั้นตอน
สุดท้ายใช่ไหม
ครับผม มาก่อน
แล้วมาล็อกระฆังก็จะ